มาบ้านรอบนี้ครับผมกฎระเบียบเยอะมากๆเลย
อืมถามว่าดีไหม
จ่ายค่ารถจ่ายค่าเข้า
ถามว่าดีไหม
ติดต่อล็อกเกอร์ ดูดูแล้วก็จะสนุกดีครับผมแต่ว่า ขั้นตอนเยอะครับผม ถ้าจริงถ้าจะทำแบบว่าเอาลัดทางเดียวไปเลยทีเดียวต่อข้างเดียวจบ ทักทายกล้องหน่อยครับผม เป็นไงบ้างมาบ้านน้ำราดรอบนี้ครับผม
อืม สนุกมากเลย
ครับผม
ขอรอบเดียวพอแต่ว่า เดี๋ยวนะ
นี่เกาวิ เอ็ก น้ำใสมากเลยครับผม
ทำลายหลักฐานชมจันทร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดินละเดินเดินเดินละ
เอาแล้ว หรือเปล่าวะ
ปลาต่อเท้าครับผมเต็มเลยครับผม เป็นสิบตัวได้ครับ
กินหนังกำพร้ามันตีเป็นสะเก็ดเลย
อืม เต็มเลยครับปลาเป็นสิบ
ล่าสุดตายหมดปลาวันนี้ ภาพ
โอ้ ปลาต่อที่เท้าเต็มหมดเลยครับผม
แล้วก็อีกไม่นานครับเดี๋ยวปลาก็จะลอยขึ้นมา
มาเต็มเลย เอออืม เอาเอาปล่อยลูกจริง จริงอย่าใจเย็นนะเอออย่าใกล้ๆหน่อยนะ
ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยตรงที่ มีปลา
จำนะ ไป
ตามมา
สามสอง
คือแบบนี้ว่ายไปหาน้องเขานะ
อ่าหันแล้วไปเงยขึ้นไปขึ้นตรงนู้น
ชิดๆกันหน่อย
เอาชื่อมาเอ็กเข้ามาเอ็กเข้ามา
เอายัง
หนึ่งสองสามสั้นๆพอ ตีมากตัว
หนึ่งสอง
บอกกันได้ไม่นานหรอก ตอนทำที่ถ่ายติดมันก็มันจะตายหา <laughs> มันจะตายหาแล้ว